بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ก็ได้มาอธิบาย กับพวกเรา อีกตอนหนึ่งในเรื่องที่มีความสำคัญเลยทีเดียว นะ <coughs> ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วก็คือ อยากจะอธิบาย วิธีการ อ่านต่อ หรืออ่านวะซอล จุดที่เราเจอเครื่องหมายที่บอกว่า อ่านต่อดีกว่า เราก็เลยจะอ่านต่อ เราก็ต้องมาสังเกตด้วยว่า เวลาเราอ่านต่อไปแล้วเนี่ย เราจะต้องอ่านยังไงนะ <coughs> มาเริ่มกันเลย ข้อหนึ่งก็คือต่อด้วยเครื่องหมายหรือฮุกกลมตามปกติเลย เราดูฮุกกลมว่าเกิดฮุกกลมอะไรตรงนี้เราก็อ่านต่อไปตามฮุกกลมของมันอย่างเช่นตัวเนี้ย ถ้าเราอ่านหยุด ตัวจีมตัวนี้จะต้องสุกูล นะถ้าเราอ่านหยุดอ่านหยุดได้ไหมอ่านได้แต่ว่าอ่านต่อดีกว่าเนี่ยเครื่องหมายนี่อ่านต่อดีกว่า เนี่ยเครื่องหมายเขาบอกว่าอ่านต่อดีกว่าแต่เราจะหยุดได้ไหมหยุดได้พอหยุดปุ๊บตัวจีมจะต้องสุกูลจีมจะต้องสุกูลแล้วก็จีมถ้าสุกูลปุ๊บเป็นกอลกอละ อัซวาจ อัซวาจ จ มินัลฎอนี มินัลฎอนีถ้าหยุด ถ้าจะไม่หยุด เกิดฮุกกลมอะไรตรงนี้ กัสรตัยตามหลังด้วยมีมเกิดฮุกกลมอิดกอม อิดกอมก็ต้องหน่วงเสียงอัซวาจิม มินัลฎอนี อัซวาจิม มินัลฎอนี ก็เกิด ฮุกกลมอิดกอมก็ต้องหน่วงเสียง นะอ่านได้สองแบบอัซวาจมินัลฎอนี หรืออัซวาจิม มินัลฎอนี ตัวอย่างที่สอง ถ้าเราอ่านหยุดก็ต้องหยุดยาวเพราะว่าเป็นฟัตฮะตัยน์ฟัตฮะตัยน์เขาบอกว่าเวลาหยุดต้องเปลี่ยนเป็นฟัตฮะแล้วก็อ่านยาว อาซาบันชะดีดา อาซาบันชะดีดากอลู นั่นคือกรณีที่เราอ่านหยุดอ่านต่อดีกว่าพออ่านต่อดีกว่าก็ดูฮุกุมฟัตฮะตัยน์เจอกับกอฟก็เป็นฮุกุมอิคฟาเป็นฮุกุมอิคฟาจะต้องหน่วงเสียงอาซาบันชะดีดัน กอลู อาซาบันชะดีดัน กอลู ตัวอย่างที่สาม อาลิฮะติกุม หยุด อาลิฮะติกุม พอมีมสุกูลก็กุมไปเลยอาลิฮะติกุมอินนะฮาซา หรือ ถ้าจะไม่หยุดก็เกิดฮุกุมมีมสุกูลเจอกับอาลิฟก็เป็นฮุกุม อิซฮาร์ชะฟาวีไม่หน่วงเสียงอาลิฮะติกุมอินนะฮาซาตามฮุกกลมไปเลยสรุปแล้วข้อหนึ่งก็คือตามฮุกกลมไปเลยต้องระวังดูฮุกกลมให้ดี เอาข้อสองต่อด้วยอาลิฟมะริฟะ อาลิฟมะริฟะอย่างเช่น เนี่ยอาลิฟมะริฟะเนี่ยอาลิฟลามเนี่ยเวลาต่ออารฮามุลอุนซยัยน วัลลซีนะจเนี่ยนะจเนี่ยอาลิฟวะซอลเนี่ยเจอไม่ต้องอ่านแล้วไปตีกับตัวจีมไปเลย วัลลซีนะจตะนวัลลซีนะจตะนะบุตตอกูตะ ข้อสามนี่สำคัญเลย อันนี้ข้อ3นี่สำคัญมากๆเลยผมสอนลูกศิษย์ กี่รุ่นต่อกี่รุ่นย้ำแล้วย้ำอีกเวลาเล่มใหญ่มาอ่านแล้วทุกคนเลยจะลืมหมดเลย นะ ตรงนี้เนี่ย ในรอซัมอุสมานี เขาจะไม่เขียน การต่อด้วยนูนอิวัดการต่อด้วยนูนอิวัดก็คืออะไรคือสระตะนวีนตามหลังด้วยอลิฟวะซอล ตะนวีนคือฟัตฮะตัยนกัสรตัยนดัมมะตัยน ตามหลังหรือไปเจอกับอลิฟวะซอลอลิฟที่มีเครื่องหมายด้านบนแบบเนี้ย ซูมนิดนึง ซูมนิดนึง ฟัตฮะตัยน์กัสรตัยน์ดัมมะตัยน์ แล้วไปเจอกับอะลิฟวะซอลที่มีเครื่องหมายแบบนี้ เจอในกรณีอย่างนี้ในรอซัมอุสมานีนะ ในรอซัมอุสมานีเขาจะไม่เขียนอะไรเขียนแบบนี้เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยเยามาอีซิน เนี่ยเยามาอีซินกัสรตัยเนี่ยเขียนอย่างนี้เลยแล้วก็ขึ้นด้วยอัลฮักกู อะลิฟวะซอลเขียนอย่างนี้เลยเขียนอย่างนี้เลยในกุรอานรอซัมอุสมานี แต่เวลาอ่านอย่างนี้เนี่ยเครื่องหมายชี้ไปว่าเวลาอ่านต้องอ่านยังไง ลดเครื่องหมายตะนวีนแล้วเพิ่มนูนกัสรอ ตะนวีนเนี่ยฟัตฮะลดให้เหลือฟัตฮะไตลดให้เหลือฟัตฮะกัสรอไตลดให้เหลือกัสรอดอมมะไตต้องลดให้เหลือดอมมะ เนี่ยตรงนี้กัสรอไตก็ต้องลดให้เหลือกัสรอ แล้วก็เติมนูนก็บอกว่าเพิ่มนูนกัสรอนูนสระกัสรอเสมอเลยตรงนี้อ่านว่าเขียนอย่างนี้อ่านอย่างนี้ ตรงนี้อ่านว่าเยามาอิซินิลฮักกุ เยามาอิซินิลฮักกู นะเวลาเขียนอย่างนี้ ส่วนในรอซัมบักดาดีจะเขียนให้เลย จะเขียนนูนกัสรอให้เลยนะ เขียนให้ทันทีเลย เราลองมาดูตัวอย่าง ในประโยคยาวๆ ในกุรอาน เจอกรณีอย่างนี้ นักเรียนของผมเนี่ยผมย้ำแล้วย้ำอีกก็ ลืมทุกทีแล้วผมบอกว่าถ้าไปอ่านที่อื่นที่ไม่มีผมล่ะจะทำยังไง อ่านอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย <coughs> หนุนไหนวะ นะตรงนี้อ่านว่า <coughs> وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى อ่านว่า จาซาอานิลฮุสนา พวกเราจะเผลออ่านว่าจาซาอัลฮุสนา จริงๆแล้วต้องอ่านว่าจาซาอานิลฮุสนาจากอันเป็นอาลดเครื่องหมายฟัตฮะไตเหลือฟัตฮะ เติมนีเติมนูนสระกัสรอ กรณีไหนกรณีเนี่ย ตะนวีนเจอกับอะลิฟวะซอล وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ตัวอย่างที่สอง ซาอะมะซะลานิลกอมุลลซีนะกัซบูบิอายาตินาวะอันฟุซะฮุมกานูยัฎลิมูน ตรงไหนรู้ไหม ตรงไหนจุดอยู่ตรงไหนนี่จุดอยู่ตรงนี้ ซาอะมะซะลานิลกอมุลลซีนะ มะซะลานิลกอมูฟัตฮะตัยเจอกับอาลิฟวะซอลลดเหลือฟัตฮะเติมนีเข้าไปมาซาลานิลกอมุลลซี ตัวอย่างที่สาม พวกเราสังเกตดูนะว่าตรงไหน วะอิซกอลัตอุมมะตุ มินฮุมลิมะตะอิซูนะกอมันอิลลาฮุมุฮลิกุฮุม กอมันอิลลาฮูอยู่ตรงนี้เลยมีเครื่องหมายห้ามหยุดด้วย พอไม่หยุด ก็ต้องอ่านต่อพออ่านต่อตรงนี้ฟัตฮะตัยไปเจอกับอาลิฟวะซอลเราต้องเติมนีเข้าไปแล้วมันอ่านมา วะอิซกอลัตอุมมะตุมินฮุมลิมะตะอิซูนะกอมันอิลลาฮุมุฮลิกุฮุม กอมันอิลลาฮุมุฮลิกุฮุม เอามุอัซซิบุฮุมอะซาบัน ชะดีดา قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون เรื่องนี้เรื่อง มันก็ไม่ยากนะแต่ว่าพอไปเจอเล่มใหญ่เราจะลืม มีอีกจุดหนึ่งนะ อัลมุลกุยะมะอิซินิลฮักกุลิรเราะห์มานวะกานะยะมันอะลัลกาฟิรีนอะซีโร จุดของมันอยู่ตรงนี้ยะมะอิซินอัลฮักกุเด็กๆอ่านว่ายะมะอิซินอัลฮักกุยะมะอิซิลฮักกูก็มี จริงๆแล้วต้องซีต้องเหลือแต่ซินต้องเหลือตัดให้เหลือซีและเติมนีเข้าไปอัลมุลกุยะมะอิซินิลฮักกุลิรเราะห์มาน นะหลายจุดทีเดียวในอัลกุรอาน ให้เราสังเกตเอาดูที่จุดๆแล้วกันเนี่ย ในซูเราะห์มารยัม ยาซะกะริยาอินนานุบัชชิรุกะบิกุลามินิสมุฮู มินิสมุฮูยะฮยา มินอิสมุฮูนี่ตรงเนี้ยบิกุลามินิสมุฮูยะฮยาลัมนะญะอัลละฮูมินกับลุซะมียา ตรงนี้ สุเราะห์มุมินูน อายะห์ที่344อินฮุวะอิลลารอจุลุนิฟตารอ รอจุลูนิฟตารอไม่เขียนแต่เราต้องเพิ่มเอาเอง รอจุลูนิฟตารออะลัลลอฮิกะซิบันวะมานะฮนุละฮูบิมุมินีน وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه إفك แล้วก็นิฟตารอฮูเราต้องเติมนีเอาเอง إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون ต่อไป وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت اليهود عزير ابن الله عزير ابن الله เราต้องตัดดอมมาไตให้เหลือดอมมะอูไซ รุนเป็นรูอูไซรูแล้วก็เติมนีเข้าไป وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله นะ นี่คือ สิ่งที่อยากจะ ให้พวกเราได้ ตระหนัก ระมัดระวัง เพราะว่าเราจะต้องอ่านอัลกุรอานทุกวัน จุดที่4ต่อด้วยสักกะตะสักกะตะก็คือมีซีนเขียนอยู่ด้านบนเล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าสักกะตะอยู่ระหว่างกลางเสียงขาดสองจังหวะ หยุดแป๊บเดียว เราเคยเรียนมาก่อนว่าเขาบอกว่าถ้ามีจุดสักกะตะก็คือหยุดแป๊บเดียวโดยไม่ต้องหายใจวะกีละมันรอก วะกีละมันรอก นั่นคือสักกะตะ นะในตอนนี้ผมอยากจะเน้นตรงนี้ให้มากๆเลยเนี่ยคือนูนไอวัดเนี่ย หลายตัวอย่างเลยทีเดียว แล้วก็ในกุรอานก็มีหลายที่ ถ้าพวกเรา ยังไม่เข้าใจหรืออยากจะให้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะพิมพ์ นะพิมพ์ลงใน แสดงความคิดเห็นใน YouTube มาได้ หวังว่าพวกเรา ได้รับประโยชน์ จากการอธิบายในครั้งนี้ เด็กพอเรียนกับผมจบเล่ม5เนี่ยผมจะให้อ่านเล่มนี้ อธิบายเล่มนี้ก่อน ถึงจะได้เล่มใหญ่ เพราะว่าผมเห็นมีจุดที่สำคัญสำคัญในอัลกุรอานเยอะ ในหนังสือเล่มนี้ที่เนี่ย อาจารย์นิมะนาเซสามะอาลีเนี่ยมารวบรวมทำเป็นแบบฝึกอ่าน รอซัมอุสมานี ก็ ขอบคุณ อัลลอฮ์ ที่ให้เราได้ เรียนรู้อัลกุรอาน ตลอดเวลา เพื่อที่เราจะได้ใช้มันตลอดชีวิตตลอด ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็เราได้ใช้ เราได้รับประโยชน์จากอัลกุรอานวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์